พร้อมแล้ว
ใกล้จะเริ่มโชว์แล้วครับทำได้อยู่แล้วเก่งทุกคนอยู่แล้วเราผ่านที่ไทยมาแล้วที่นี่สบายครับ
ก็เริ่มโชว์แล้วครับเดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจด้วยครับกัมปะเตเน
こんにちは、宇田です。皆さん、愛してるよ。こんばんは、私はジェームスです。愛してるよ。こんばんは、タミです。こんばんは、ネットです。私はマイクです。みんな、あ、お、大好き。こんばんは、ムニオン猫です。こんばんは、シーさんです。
ตื่นเต้นมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็จัดคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นครั้งแรกของพวกเรานะครับดูมันดินะครับ คือตอนนี้แบบตื่นเต้นมาก ไปเจอแฟนๆที่แบบญี่ปุ่นข้างหน้านี่คือแบบคนเยอะมากแล้วแบบทุกคนต้อนรับเราดีมากนะครับ ก็ให้กำลังใจเราเยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็ให้จะให้กำลังใจพวกเราทุกคนดูมันดิกันด้วยนะครับ
เมื่อกี้เพิ่งแนะนำตัวกันไปเสร็จแล้วก็ส่งเข้า land ของแต่ละคนใช่ไหมฮะ ก็นี่ครับอีกไม่กี่ land ก็จะถึงของผมกับพี่ทอมมี่แล้วนะครับ ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอแฟนๆของดูมันดิที่ที่อยู่ญี่ปุ่นอ่ะแล้วเราได้มาจากคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นด้วย ก็จริงๆอ่ะอยากมาคอนเสิร์ตญี่ปุ่นตั้งนานแล้วด้วยครับ วันนี้ก็ฝันเป็นจริงแล้วก็จะทำให้เต็มที่แน่นอนครับ
ใจกันบ้างไหม ถ้าหากความผิดที่ฉันทำเป็นเพียงได้มองหน้าเธอสุดท้ายฉันก็ต้องตายก็มันเป็นแค่นิยายจบแล้วสำหรับวายร้ายอย่างฉัน
ฉันเป็น
<laughs>
<laughs>
มองไปที่ไรมีเธออยู่ข้างฉันตลอดเหงาเมื่อไร ก็คอยกอด มีคนเมื่อไรไม่เคยเจอ เธอ น่ารักจนฉันจะบ้าตาย ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี้จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข 呼び合っていた光が
รู้สึก happy มากรู้สึกว่าเอ่อคนญี่ปุ่นเขา ยิ้มอ่ะยิ้มสดใส
ตื่นเต้นครับ แล้วก็สนุกดี
ใช่ครับ
อยากมาญี่ปุ่นอีก
อยากมาญี่ปุ่นมากๆเลยครับ
แฟนน่ารักมาก
ใช่
รู้สึกดีใจครับ ที่ทำออกมันออกมาแบบเต็มที่ที่สุดแล้ว
สนุกมากจริงรู้สึกว่าเราได้ปลดปล่อยในแบบครั้งนี้ ก็รู้สึกว่าตื่นตื่นเต้นมากครับแต่วันนี้คือรู้สึกเต็มที่และสนุกมากถึงแม้มันจะมีผิดพลาดหรือไม่หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่า enjoy มากๆครับวันนี้ก็ทำเต็มที่มากครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผม
รู้สึกดีแล้วก็ประทับใจแฟนๆที่มาในวันนี้มากๆครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆจากทางบ้านด้วยก็มีโอกาสอยากจะมาอีกนะครับผมรักประเทศญี่ปุ่นมากเลย
ครับก็ต้องบอกเลยว่านะแหละชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆเลยครับ ก็วันนี้แบบแฟนๆทุกคนคอยแบบส่งเสียงเชียร์ส่งกำลังใจให้ตลอดเลยมันทำให้พวกเราแบบมี energy สุดๆเลยครับขอบคุณนะครับรักแฟนๆญี่ปุ่น
ตอนนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ DMD in Japan นะครับ ทุกคนน่ารักมากๆ ขอบคุณที่ enjoy กับพวกเรานะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำ benefit เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันละ 愛してるよ
ช่วงสุดท้ายแล้วครับเสร็จคอนเสิร์ตที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ benefit ครับ ก็อุ้ยอยากจะบอกว่าวันนี้คอนเสิร์ตสนุกมากแฟนๆญี่ปุ่นน่ารักเหมือนเดิมเลยครับน่ารักทุกครั้งที่มาเลย น่ารักแล้วก็อุ่นมากๆ ทุกคนเป็นระเบียบมากเลยเรียบร้อยมากเลยครับ ขอบคุณที่กรี๊ดให้ด้วยนะวันนี้สนุกมาก かわいいです เดี๋ยวจะไปทำ benefit ก่อน
พูดถึงแฟนคลับญี่ปุ่นจริงๆเราชอบไวญี่ปุ่นมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นของกินหรือสถานที่ครับแบบแล้วก็เป็นจุดแหล่งกำเนิดของ ดี เอ็ม ดี นะครับผมก็โหรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็ได้มาโชว์กับเด็กในค่ายหลายๆคนนะครับผมไม่ใช่หลายคนสิทุกคนเลยนะครับผมก็ขอบคุณแฟนๆที่น่ารักทุกคนที่คอย support ตัวผมนะครับตัวหนูหรือว่าตัวทุกคนในศิลปินในค่ายนะครับผมก็อยากให้ support ต่อไปอย่าลืมรักษาสุขภาพแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับผมฝากด้วยครับ